FIVB กับแฟนๆเวียดนามเห็นพ้องต้องกันครับว่าพิมพิชยาก๊กรัมเป็น key man คนสำคัญของทีมชาติไทย และเรื่องราวทั้งหมดเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนนะครับ รถยนต์ Suzuki นะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับ กับ Suzuki Swift จี แอล Next มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน และชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ทุกมุมมองด้วยวัสดุตกแต่งบริเวณคอนโซลและแผงประตู Kevlar เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อสายสมาร์ทโฟน เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีด Dual Jet และแพลตฟอร์มไฮเทคเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่จะช่วยพร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน พบกันได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าล่าสุดนะครับตอนนี้ทีมชาติไทยนะครับคว้าเหรียญทองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะในการเอาชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่งนะครับในเมื่อวานนี้นะครับทีนี้ครับมันก็มีสกู๊ปของ FIVB ครับได้ออกมาจริงๆออกมานานแล้วแหละนะครับตั้งแต่ประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะครับเขาออกมาได้ระบุว่าใครเนี่ยครับเป็นทางด้านของ key man ในแต่ละประเทศนะครับซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆครับญี่ปุ่นเขาก็ยกว่าเป็นทางด้านของโคกะนะครับส่วนทางด้านอิตาลีเขายกให้ทางด้านของอีกัวนูนะครับตุรกีก็เป็นเอราเออร์เดมส่วนทางด้านของประเทศไทยครับเขายกให้พิมพิชยาก๊กรัมครับถือว่าเป็น key man คนสำคัญของประเทศไทยเลยสืบเนื่องจากผลงานของฤดูกาลที่แล้วครับใน วี เอ็น แอล เนี่ยบีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนผลงานในชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับนั่นหมายความว่าบีมพิมพิชยาก๊กรัมถูกยกเป็น key man คนสำคัญในรายการ วี เอ็น แอล เลยครับซึ่งตรงนี้ครับมันดันไปสอดคล้องกับเพจเวียดนามครับที่เขาได้ยกว่าพิมพิชยาก๊กรัมเนี่ยเป็นตัวที่อันตรายที่สุดของทีมชาติไทยครับสืบเนื่องจากพิมพิชยาก๊กรัมหรือหนูบีมของเรานะครับมีการตีบอลที่ฉลาดครับอย่างแรกเลยครับบีมมีการหยอดมีการตีป้ายบล็อกมีการตีให้ touch block มีการตีบอลที่คมบีมเป็นคนที่ตีฉลาดมากครับเลือกใช้วิธีการตีที่ดีมากๆในแต่ละลูกนะครับอย่างที่สองเลยคือบีมมีศักยภาพที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับถึงแม้ว่าส่วนสูงบีมอาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่แต่จังหวะการจ้ำจังหวะการตีแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีทักษะสูงมากๆเลยครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมากๆครับสำหรับบีมพิมพิชยาก๊กรัมนะครับนั่นก็คือฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอครับบีมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่ต้องบอกว่าถ้าทีมชาติไทยตื้อๆตันๆถ้าทีมชาติไทยอึดอัดอะไรแบบนี้ก็สามารถเรียกใช้บีมได้เลยครับส่งมาให้บีมรับจบทุกงานอยู่แล้วนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกบีมซึ่งตรงเนี้ยพวกเราก็เห็นกันอยู่แล้วครับว่าบีมพิมพิชยาก๊กรัมของเรามีมาตรฐานในการเล่นที่สูงมากๆตั้งแต่ วี เอ็น แอล ชิงแชมป์โลกและก็ไปเล่นในคุโรเบะด้วยนะครับโอ้โหในคุโรเบะเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าส่งให้บีมมันแทบจะเป็นแต้มมันแทบจะเป็นสกอร์ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้แฟนๆเวียดนามเขาก็ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับบีมพิมพิชยาก๊กรัมอยู่หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวครับซึ่งวันนี้โอก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อันตรายที่สุดในประเทศไทยไม่ว่าบอลจะเซตมาแบบไหนเขาสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นแต้มได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมที่สุดสามเมตรหลังวางลึกๆแล้วบีมจะจัดการเองเข้าใจคำว่าพิมพิชยาจะจัดการเองนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต่อให้บอลจะเซตมาแบบไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงคนนี้ได้ตีจะได้แต้มเสมอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพิมพิชยาก๊กรัมเป็นผู้เล่นที่ดุดันในสนามแต่อ่อนโยนนอกสนามอันนี้น่าจะหมายถึงตอนที่บีมเนี่ยไปถ่ายรูปกับนักกีฬาของเวียดนามนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นภาพ moment moment ที่น่ารักเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า middle block ของเวียดนามจะไร้ประโยชน์ทันทีเมื่อบีมพิมพิชยาก๊กรัมได้ขึ้นตีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นบอลหัวเสาหรือว่าสามเมตรหลังบีมพิมพิชยาก๊กรัมจะสร้างความแตกต่างได้เสมออ่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เล่นบอลอย่างหนักถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้สูงมากแต่บอลที่ออกจากมือเขามีทั้งการส่ายและการหมุนทำให้รับยากมากๆและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งมากๆของทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าถึงตัวจะไม่ใหญ่แต่พละกำลังภายในมาเต็มและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าส่งให้พิมพิชยานั่นคือการว่าทีมชาติไทยจะได้แต้มอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่พิมพิชยาคนเดียวคนอื่นๆในทีมชาติไทยนำเวียดนามไปแล้วหลายก้าวเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากลำบากมากๆที่ทีมชาติเวียดนามจะเอาชนะทีมชาติไทยไปได้และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าผมเห็นด้วยกับคุณนะที่พูดมาในคำว่าตอบต่อใต้คอมเมนต์นะครับทีมชาติไทยถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ได้ไปเล่นเมืองนอกในหลายๆคนหรอกแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้ทีมชาติไทยชนะแต่อีกไม่นานเวียดนามจะชนะทีมชาติไทยซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบในคอมเมนต์นี้ครับเขาบอกว่าโอกาสนะมีแต่อีกจะสักกี่ปีล่ะต้องรอลุ้นเอานะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพิมพิชยาก๊กรัมคือเพชฌฆาตที่น่ากลัวที่สุดในสนามและนี่ก็เป็นข้อมูลที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเมื่อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ